หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางเอเรบิชีเอเซปีกตัวเทพของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่กลับมาตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แม้มันจะมีการยืนยันออกมาอีกเช่นเดียวกันโดยว่ามันยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาอย่างเป็นทางการและเป็นเพียงการให้ความสนใจในตัวของนักเตะเพียงเบื้องต้นเท่านั้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพาเลตเวย์สื่อท้องถิ่นจากประเทศอังกฤษก็มีการลงลึกในรายละเอียดของประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติมถึงจุดยืนของทางฝั่งต้นสังกัดอย่างทางคริสตัลพาเลซว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้เร่งรีบสำหรับการขายทางเอเซ่ออกไปด้วยเช่นเดียวกัน หลังมันมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจากการใกล้ประสบความสำเร็จในการปล่อยตัวอีกหนึ่งสตาร์ดังของพวกเขาอย่างทางไมเคิลโอริเซ่ออกไปซึ่งจะทำให้พวกเขาได้เงินก้อนโตกลับมาคริสตัลพาเลซค่อนข้างจะผ่อนคลายกับอนาคตของทางเอเรบิชีเอเซ่นะแม้ว่าพวกเขาจะได้รับความสนใจเข้ามาจากหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกก็ตามทีพาเลซเวระบุ พวกเขามีสถานะทางการเงินที่สบายตัวมากยิ่งขึ้นหลังการใกล้จะย้ายทีมออกไปของทางไมเคิลโอริเซ่และพาเลซเองก็มีความมั่นใจอีกด้วยว่าพวกเขาจะมีงบประมาณพร้อมสำหรับการเสริมทัพจากการปล่อยตัวนักเตะดังกล่าวข้างต้นออกไปอีกด้วย ทางฝั่งของลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปหาตัวแทนของทางเอเซ่แล้วจริงแต่มันก็เป็นเพียงการสอบถามในเบื้องต้นแบบผิวเผินเท่านั้นและยังไม่ได้มีการเปิดการเจรจาขั้นสูงระหว่างกัน เมื่อดูจากมูลค่าในเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาที่ 60 ล้านปอนด์แล้วลิเวอร์พูลน่าจะยังไม่เร่งรีบกับการขยับตัวใดๆในช่วงเวลานี้ เอเซ่เองก็มีความสุขกับทางคริสตัลพาเลซเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและส่งผลดีต่อพัฒนาการในเส้นทางอาชีพของเขานั่นแหละคือสถานการณ์ที่มันเป็นไป ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือในรายของทางอิกอร์ไปเซาปีกชาวบราซิเลียนของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่ผ่านการร่วมงานกับทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมเรามาแล้ว เขาย้ายจากทางคอริติบ้ามาอยู่กับทางเฟเยนูร์ดย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2022 ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ทำงานกับทางสล็อตตลอดช่วงเวลา 2 ปีที่นั่น โดยในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไป 13 ลูกจากการลงสนาม 31 นัดในเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์ได้แบ่งเป็นการยิงประตูด้วยตัวเองไป 9 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 4 แอสซิสต์ด้วยกัน ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทางโกลโบสื่อชื่อดังในบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลเลยว่าเขาถูกหลายต่อหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับโอกาสในการที่เขาจะย้ายตามทางสล็อตไปร่วมทีมแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ซึ่งแม้ว่าดาวเตะวัย 24 ปีจะไม่ได้ตอบกลับออกมาแบบตรงๆแต่หลายฝ่ายก็มองว่าสิ่งที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เหมือนเป็นการอ่อยลิเวอร์พูลทางอ้อมอย่างไงอย่างนั้น ผมได้ฟังและได้เห็นอะไรมามากมายผ่านทางหน้าสื่อสังคมออนไลน์นะไปเศร้ากล่าว มันมีหลายคนเลยที่มีการแท็กมาหาผมและสอบถามผมว่านายจะย้ายตามไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลด้วยหรือไม่อย่างไรกัน แต่สิ่งที่ผมสามารถจะบอกกับพวกคุณได้ณช่วงเวลานี้เลยก็คือตัวของผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนกัน สิ่งที่ผมสามารถทำได้ณช่วงเวลานี้ก็คือการรอคอยสถานการณ์ไปก่อนแต่แน่นอนว่าฟุตบอลดัชเองก็ยอดเยี่ยมมากทว่าหากคุณนำไปเปรียบเทียบกับทางพรีเมียร์ลีกแล้วความเข้มข้นมันแตกต่างกันเยอะเลยนะ เมื่อพูดถึงการเสริมทัพในแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ดังกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางคิงลีสโกม็องปีกทีมชาติฝรั่งเศสของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากทีมดังจากแคว้นบาวาเรียเองก็บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางไมเคิลโอริเซ่ปีกตัวเทพมาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งเป็นตัวเลือกที่ทางแวงซองกอมปานีเทรนเนอร์ใหม่แกะกล่องของพวกเขาเป็นคนจิ้มเลือกด้วยตัวเองทำให้มันย่อมจะส่งผลกระทบโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อโอกาสการลงสนามของทางโกม็องที่ย่อมจะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับจากการย้ายเข้ามาของนักเตะใหม่ที่น่าจะเป็นแข้งที่ได้รับการโปรดปราน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้าตัวหันมาพิจารณาอนาคตของเขาเองใหม่อีกครั้งและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง HITC สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมหนึ่งที่มีการติดต่อสอบถามไปยังเอเย่นส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ของทางโกม็องถึงสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวนักเตะกับทางต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามทีมของเราก็ไม่ใช่เพียงแค่สโมสรเดียวที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาจากสถานการณ์ดังกล่าวเมื่อทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและสิงโตนิยมครามเชลซีเองต่างก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันหลังจากทางบาเยิร์นเองก็พร้อมจะให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของเขาหากได้สนนราคาตามที่ได้ตั้งเอาไว้เกินกว่าตัวเลข 50 ล้านปอนด์ขึ้นไป ทั้งนี้ดาวเตะวัย 28 ปีเองสามารถลงเล่นได้ในตำแหน่งปีกทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันกับการขยับขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าจำเป็นในบางโอกาสซึ่งเป็นนักเตะที่น่าจับตามองและก็น่าจะตอบโจทย์แนวรุกของเราได้เป็นอย่างดี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้กับการไล่ล่าตัวแอนโทนี กอร์ดอนสตาร์ดังจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลของทีมเรา หลังจากทางลิเวอร์พูลหวังจะฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ของพวกเขาที่ต้องเร่งขายนักเตะเพื่อปรับงบดุลทางบัญชีให้เป็นไปตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินจะมีการติดต่อขอซื้อตัวกอร์ดอนเข้าไปในช่วงโค้งสุดท้ายที่ทางนิวคาสเซิลก็จำเป็นจะต้องแข่งขันกับเวลาเพื่อรีบหาเงินเข้าสู่ทีมก่อน deadline ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แม้กระนั้นข้อเสนอแรกของเราก็ถูกทางต้นสังกัดของนักเตะพยายามจะเจรจาต่อรองขอแนบตัวทางจอเรลคอนซาปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอทำให้ลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธกลับไปแบบทันควัน ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ออกมาเปิดเผยรายละเอียดในเรื่องนี้ว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ยังไม่ได้ลดละความพยายามอยู่เพียงเท่านั้น เมื่อพวกเขาได้จัดการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่อย่างเป็นทางการไปให้กับทางนิวคาสเซิลรับเอาไว้พิจารณาแล้วแม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขของข้อเสนอในครั้งนี้ออกมาก็ตามที ด้านนิวคาสเซิลเองก็เหลือเวลาอยู่อีกแค่เพียง 24 ชั่วโมงให้ต้องเร่งการตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวซึ่งหากพวกเขาไม่ยอมขายนักเตะภายในกรอบเวลาข้างต้นก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกลงโทษจากการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินตามมา นี่จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่พวกเขาจะนำไปประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้ซึ่งหากไม่ยอมปล่อยตัวทางกอร์ดอนพวกเขายังเหลืออีก2ทางเลือกกับการหันไปขายทางบรูโน่ กิมาไรส์หรือทางอเล็กซานเดอร์ อีซักออกไปซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถหาเงินได้ตามต้องการหลังการปล่อยตัวทางยานคูบ้ามินเตไปให้กับไบรตันด้วยสนนราคา 33 ล้านปอนด์นั้นยังไม่เพียงพอต่อการชำระบัญชี เมื่อพูดถึงการไล่ล่าตัวทางแอนโทนีกอร์ดอนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันกับเรื่องของที่มาของเงินกันบ้าง หลังหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตกันขึ้นมาว่าแล้วทีมลิเวอร์พูลของเราจะไปหาเงินจากไหนมาจัดซื้อตัวดาวเตะวัย 23 ปีในครั้งนี้ ล่าสุดทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็ได้มีคำตอบในประเด็นนี้ออกมาให้เมื่อพวกเขารายงานข่าวออกมาเลยว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเรากำลังเร่งดีลการขายทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ได้รับความสนใจจากทั้งทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงออกจากสโมสรไปด้วยสนนราคาตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข 50 ล้านปอนด์ จากนั้นเขาก็จะนำเงินที่ได้จากการขายนักเตะดังกล่าวข้างต้นมาโปะในดีลการไล่ล่าตัวทางกอร์ดอนในครั้งนี้บวกกับเงินเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งไปครบตามตัวเลขที่ทางนิวคาสเซิลร้องขอ แน่นอนว่าโอกาสที่เราจะปิดทั้ง2ดีลให้ทัน deadline ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านั้นคงจะเป็นไปได้ยากดังนั้นเอ็ดเวิร์ดจึงมีการร้องขอให้สโมสรสำรองจ่ายค่าตัวของทางกอร์ดอนแบบเต็มจำนวนไปก่อนหากสามารถตกลงกับทางนิวคาสเซิลได้จากนั้นถึงจะขายทางดิอาซเพื่อนำเงินส่วนนี้กลับมาคืนทีมเช่นเดียวกันกับแผนการปล่อยตัวบรรดาแข้งส่วนเกินออกจากสโมสรของเราไปอีกจำนวนหนึ่งด้วย ดังนั้นสุดท้ายแล้วเงินสุทธิที่สโมสรอาจจะต้องเสียในดีลนี้อาจจะแทบไม่จำเป็นจะต้องควักเงินจากกระเป๋าของสโมสรอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ